เหลือเวลาอีกแค่ 36 นาทีก็รีเม็ดส้มแล้วตอนนี้ผมอยู่ top 10 พอดีเลยทีแรกนะผมคิดว่าโอเครออีกแค่ประมาณเกือบ 30 นาทีก็รีเม็ดได้แหละก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็น่าจะได้เม็ดส้มอันดับที่ 10นั่นแหละแต่ปัญหาก็คือแต้มของ top 11 เพิ่มขึ้นมา 56 แต้มและตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่ประมาณ 26 นาทีเท่านั้นก่อนรีเม็ดซึ่งเกมหนึ่งมันใช้เวลาประมาณ 20 นาที และตอนนี้มันเหลือเวลา 26 นาที คือบอกเลยว่าโคตรซวยอีกแค่ 26 นาทีก็จะรีเม็ดส้มแล้วผมคิดว่านะเขาน่าจะกดต่อแน่นอนแหละเพราะว่ามันยังไม่ถึงเที่ยงคืนไง ถ้าหาก top 11 เล่นชนะก่อนที่จะถึงเที่ยงคืนรับรองผมเนี่ยอดเม็ดส้มแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งรอละผมจะต้องกดเล่นทันทีและตอนนี้เหลือเวลาแค่ 25 นาทีก็จะรีเม็ดแล้วผมก็เลยรีบกด rank ทันทีต้องชนะเท่านั้นถ้าแพ้ผมไม่ได้รับเม็ดแน่นอนบอกเลยว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่โคตรตื่นเต้นเลยนะถ้าแพ้เนี่ยผมตก top 11 เลยนะก่อนเที่ยงคืนโอ้โหเชียเอ้ยถ้าแพ้คือจบเม็ดส้มเลยนะตานี้ผมเจอตัวแพ้ทางแต่ก็ช่างหัวมันสิเพราะว่าผมจะเก็บเม็ดส้มเนี่ยทุกคนดูเวลาดีอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงเที่ยงคืนแล้ว บอกเลยว่าตานี้เดิมพันด้วยเม็ดส้มนะถ้าแพ้อดเม็ดส้มชนะได้รับเม็ดส้มต้นเกมมาผมก็โดนซินเลยขังผมไว้ผมก็โดนตีฟรีก็เลยตายมาช็อตนี้นะแต่เลนล่างผมเล่นได้ ถึงแม้ตัวผมต้นเกมจะไม่ค่อยเก่งก็ตามแต่ผมก็พยายามมาทำประโยชน์ให้ทีมให้ได้มากที่สุดผมพยายามทำตัวให้มีประโยชน์ที่สุดนะแม้ว่าจะแพ้ทางผมก็เลยตุยบ้านแทนแล้วกันแต่ตุยไม่ได้ไอซินก็พยายามเหมือนกันฝั่งตรงข้ามมาขโมย buff ฟ้านะแต่ดูเหมือนคนผมจะเยอะกว่านะก็เลยมาปิดตัวผมเนี่ยบอกเลยว่าสู้ใครแทบไม่ได้เลยนะครับผมต้นเกม late game ก็ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเผื่อผมจะมีบทบาทในเกมก็รอไปสนานเลยตอนนี้กำลังสู้กันผมก็พยายามโฟกัส carry แล้วก็ตีทุกคนที่ขวางหน้าเลยนะตีจนตัวตายเกมนี้คือแบบโคตรสูสีเลยนะแต่ว่าไอซินเนี่ยก็คือฝั่งตรงข้ามซินโคตรแบกเลยผมพยายามทำหน้าที่ปลาไหลให้ได้มากที่สุดโดยการตุยบ้านได้บาแหลกมาก็น่าจะคุ้มละแต่ดูเหมือนว่าทาง object เนี่ยที่ผมจะได้เปรียบมากกว่าคือเพื่อนผมอยู่เลนบนบนผมอยู่เลนล่างผมไม่คิดว่าซินจะมาปิดผมผมก็เลยจะสู้มันแต่ดูเหมือนผมจะตีมันไม่ถึงส่วนทีมผมเนี่ยก็พยายามเอาเลนบนแต่ดูเหมือนจะเอาไม่ได้ฝั่งตรงข้ามก็กันไม่ได้นะช็อตนี้คือผมแบบไอ้เชี่ยโคตรภาระทีมในช็อตนี้คือถ้าไอ้ฉลามมันมาผมก็พออาจจะสู้ได้นะแต่ซินมันมาไงแต่ว่าเรื่อง object นี่ทีมผมเก็บไม่เคยขาดและตอนนี้ซินอยู่คนเดียวแบบนี้ผมก็เลยพยายามลุมซินและเก็บซินมาได้เฉยเลยตัวแบกมันตายละแล้วเพื่อนผมพากันบวกต่อเลยไงผมก็เลยรอไปเก็บ mage มันนะครับผมหลังจากที่ผมเก็บ mage มันมาได้ผมก็ไล่ตี carry ต่อเลยตีทุกคนที่ขวางหน้าและช็อตนี้นะครับผมเก็บ carry เขามาได้อ้าวเหลือโตโร่คนเดียวแบบนี้ชนะแน่นอนผมก็เลยเข้าไปแทงบ้านจบเลยแล้วกันแล้วผมก็ตายแต่ทีมผมจบบ้านมาได้ก็เลยสามารถชนะมาได้ในเกมนี้เนี่ยทุกคนดูเวลาดีอีกแค่8นาทีก็รีเม็ดส้มแล้วหลังจากที่ผมชนะผมก็เลยอยู่ top 7แล้วดูเหมือนว่า top 11 จะเล่นแพ้มานะครับโอเคดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้รับเม็ดส้มแล้วแบบการันตีเพราะว่าอีกแค่7นาทีเองก็รีเม็ดส้มยังไงผมก็ได้แน่นอนแหละผมอยู่ top 7สักขนาดนี้หลังจากผ่านช่วงเที่ยงคืนมาผมก็ได้รับเม็ดส้มเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสมมติว่าถ้าผมเนี่ยเล่นแพ้ในตานั้นผมก็คงน่าจะอดเม็ดส้มแน่นอนแหละแต่ผมอาจจะน้อยกว่า top 10 ก็ได้อาจจะได้รับ top 11 ก็ได้โอ้โหแต่ดีนะที่ผมชนะตอนนี้ผมก็อยู่ top 9ก็ได้รับเม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว